คุณชัยเกษมพูดเนี่ย คุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้โกงนี่ก็คนอื่นเขาโกงคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้โกงคุณยิ่งลักษณ์แค่เป็นนายกรัฐมนตรีที่ มีรัฐมนตรี หรือคนอื่นโกง
ในหลักการแล้วมันไปเปิดช่องว่างให้มีการโกง เขาโง่ขนาดที่ไม่รู้เลย ว่าการกระทำดังกล่าวมีช่องว่าง หรือ เขาโง่ขนาดที่มีคนเตือนแล้วก็ยังไม่รู้เรื่อง อันนั้นที่หนึ่ง
อืม
ถ้าอ้างว่าโง่โดยบริสุทธิ์ไม่เป็นไรถ้าศาลเชื่อ ว่าโง่โดยบริสุทธิ์ไม่เป็นไร แต่ศาลไม่เชื่อคนที่ใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นเสี่ยเปียงก็ดีไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์และอธิบดีที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ในที่สุดก็ต้องคดีกันหมดโดยการที่จะขายข้าวเพื่อจะส่งออกแล้วมาวนเวียนมาขายในประเทศเพราะมันส่งออกไม่ได้
ครับ ครับ
ในที่สุดข้าวก็เน่าด้วยอะไรต่ออะไรก็เยอะแยะศาลท่านเนี่ยไม่ได้อยู่ดีๆก็ตัดสินว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ละเว้นหรือว่าละเลยเฉยๆ ตอนนี้พยายามออกข่าวว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเพียงแค่ ละเว้นหรือไม่ได้ดูแลให้ดีไปดูในคำพิพากษาสิครับ
คือพยายาม ครับ
คุณยิ่งลักษณ์ไม่ใช่ละเลยปล่อยปละละเลยเฉยๆเลยถูกศาลลงโทษ
อืม
แต่ปล่อยปละละเลยหรือละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต